ยอด subscribe ครบ ห้าพัน คนภายในหนึ่งเดือนนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะนุ่นก็จะมาทำการแกล้งจัสตินให้ทุกคนได้ดูเนาะอ่ะป๊าป๊าเข้ามา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเกมจัสตินนะวันนี้ซื้อตุ๊กตาสวยๆให้ลูก กลัวไหมลูกผมวันนี้ซื้อจัส
จัสตินกลัวอะไรรู้ไหมทุกคน จัสตินกลัวอันนี้นะคะทุกคน
Oh, no, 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 no.
ลูกกลัวอะไรขนาดนี้
กลัวอะไรกลัวอะไร สรุปแล้วนะคะทุกคนก็คือจัสตินกลัวนั่นเองนะคะทุกคนไม่รู้บินไปไหนแล้วเนี่ยอ่ะทุกคนดูนะว่าจัสตินมันกลัวแค่ไหนเอาเร็วๆเดี๋ยวลูกปีกหัก
มาเลย
ป๊าป๊าเซอร์ไพรส์ไงลูก
ป๊าป๊ารักหนู
ป๊าป๊ารักหนูพูดให้มันชัดๆหน่อย
ป๊าป๊ารักหนู
เออ
ไม่ชอบหรอเสียใจอะลูก ผมสู่ที่ใจ อยากอยู่ที่ใจ
อืม
ไปไปอยู่ที่เดิมเลย
สงสารน่ะ
อืมกลัวทำไมอะลูก
สงสารน่ะ เริ่มระแวงละ จัสตินกลัวเหรอลูก จัสตินกลัวเหรอคะไม่ไว้ใจป๊าป๊าอีกแล้ว
โอ้โหไม่ได้สู้อีกแล้วเปลี่ยนใจแล้ว <laughs>
อ่ะเอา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 ดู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 ป๊าป๊ามาดูสิเปิดอีกครั้งหนึ่งสิ
ไม่เอา
เปิดอีกครั้งหนึ่ง ไปละไปละไปละ เอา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 จัสตินบินใหญ่เลยทุกคนเอาเอาเอา โอ้ตายตายตายมานี่ลูกมานี่มาโอเคโอเคแม่ไม่แกล้งหนูละ แม่ไม่แกล้งจัสตินละโอ้ยถึงกับเงียบไม่พูดไม่จาเลย กลัวใช่ไหมลูก อ่ะ โอเคลูกไม่แกล้งละ